สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอลบ่าวสองลูกขอนำตารางโปรแกรมการแข่งขัน วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ประจำวันอังคารที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแจ้งครับมาแจ้งรายงานโปรแกรมครับ สวัสดีครับวันนี้วันอังคาร โชคดีมั่งมีร่ำรวยนะครับ สุขภาพดีทำงานด้วยถึงจะได้มีเงินครับ วันนี้โปรแกรมการแข่งขัน ลีกวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ที่มีสาวไทยลงแข่ง Hi pass Express โมเมธนชานะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Ai pepper Bank โมเมและยัสมิน ตัวเก่งทีมเก่ง สูสีจะสู้กัน ได้หรือไม่ Ai pepper Bank มาเยือนครับยัสมินปาร์คจองอา โมเมจะให้ผ่านได้ไหม โมเม Hi pass Express เป็นเจ้าบ้านบูกิลิตเป็นเจ้าบ้านยูนาเบเป็นเจ้าหน้าบ้าน จะปล่อยผ่านได้หรือไม่ เพราะต้องการ แย่งคะแนน เพื่อให้ ผ่านท้ายตารางของลีกเกาหลีใต้ ติดตามชมติดตามเชียร์เธอครับ Hi pass Express โมเมธนชาสุขสดบูกิลิตยูนาเบ สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าโมงเย็น วันนี้ครับอังคารที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเร็วมาเร็วมาดูกันเชียร์กันโมเมธนชาให้กำลังใจเธอนะครับ แล้วพบกันตามเวลาครับ